สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพงามเลยครับ คันนี้ไม่เคยชนมือเดียวป้ายแดงนะครับ กับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ปี 2015 เป็นมือเดียวป้ายแดง เครื่อง 2004 เกียร์ธรรมดานะครับ เป็น Smart Cab นะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ ดูแลดีมากๆ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ อยากได้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 229,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครกำลังหากระบะเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพจัดไปครับ ผ่อนไม่ถึง 5,000 นะครับ กับสภาพกับปีรถและราคาที่เปิดมานะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงให้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเป็น Smart Cab นะครับ เครื่อง 2004 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเป็น Smart Cab นะครับ cab เปิดได้ครับโดยรวมรถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใครจะผ่อนใครจะสดเตรียมตัวมาได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับไททันปี 2015 กับราคาที่ได้นะครับ เป็นยกสูงด้วยนะครับ ไมล์แท้ 113,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ท่านใดกำลังหากระบะใช้เงินทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพ ใช้ในชีวิตประจำวันนี่เลยครับ สภาพเรียกว่างามมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เอาป้ายนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับตองหนึ่งนะครับ จัดไปเลยครับ จัดไปรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ทะเบียนนี้สภาพนี้สวยสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สภาพราคาประวัติชัดๆนะครับ ดูแลศูนย์ด้วยครับคันนี้รถสภาพงามพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครหากระบะใช้งานนะครับ มาทางไททันพัดนะครับ ทั้งสภาพและราคาและปีคันนี้ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ จัดไปครับ จัดไปนานๆจะมีมานะครับ จริงๆแล้วกระบะมีเยอะครับ แต่ผมไม่ได้คัดลงครับ เน้นเลยครับคันนี้สวยเอามาฝากจากใจเลยครับว่าคุ้มสภาพราคาสุดคุ้มแน่นอน ไม่เคยชน เป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพแจ่มๆแบบนี้นะครับ ลองพิจารณาดูครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรับประกันได้รถทุกคนนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เครดิตดีก็จัดได้เลยครับ ราคาสภาพสุดแจ่มแน่นอนครับ